สวัสดีครับ ผมทอมมี่ช่องที่ดินแบ่งขายนะครับ วันนี้ผมก็มีที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับ ผมมาแนะนำทุกๆท่านนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ตำบล ทวีวัฒนาอำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะครับ มีเนื้อที่ 100 ตารางวานะครับผม เป็นที่ถมแล้วเหมาะสำหรับปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับ หรือจะทำเป็นโกดังเก็บของ ก็ได้นะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปดูที่ดินนะครับ เดี๋ยวผมจะพาแนะนำเส้นทางให้ดูก่อนนะครับผม ไปดูเส้นทางกันเลยนะครับ ครับนี่คือถนนหลักเส้นไทรน้อย วัดคลองเจ้านะครับผมมุ่งหน้าขึ้นไปนี้ก็จะไปตัวตลาดน้ำนะครับ ไปอำเภอไทรน้อย ที่ดินของเราก็จะห่างจากตลาดน้ำไทรน้อยประมาณ1 กิโลครึ่งนะครับผม ถ้ามุ่งหน้าขึ้นไปนี้ก็จะไป วัดสว่างอารมณ์นะครับ ไปวัดคลองเจ้านะครับผม ที่ดินของเรานะครับก็จะอยู่ในซอยนี้เลยนะครับ ชื่อซอยสุวรรณนิคมนะครับผม เข้าซอยไปประมาณ500 เมตรนะครับ ก็จะถึงที่ดินของเรา เดี๋ยวผมจะพาทุกๆท่านเข้าไปชมที่ดินกันเลยนะครับผม บริเวณ รอบข้างนี้ก็จะเป็นบ้านแล้วนะครับผม ก่อนจะถึงเข้าที่ดินนะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนน สาธารณประโยชน์นะครับ เป็นถนนในโครงการนะครับผม มีท่อระบายน้ำ มีน้ำประปา มีไฟฟ้า แล้วนะครับผม ที่ดินของเรานะครับ เหมาะสำหรับปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับ หรือจะทำเป็นโกดังเก็บของนะครับผม เป็นที่ถมแล้ว 100 ตารางวา ขายอยู่ 1,350,000 บาทนะครับ พร้อมออกค่าโอนค่าภาษีให้ ราคานี้ยังต่อรองได้นะครับผม ถ้าท่านใดสนใจอยากจะหาซื้อที่ ไว้ปลูกบ้านหรือซื้อที่เก็บนะครับ ก็ แวะเข้ามาชมได้นะครับผม หรือจะโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ 0844184122 ผมทอมมี่นะครับผม ชมบรรยากาศรอบข้างไปก่อนนะครับผมก่อนจะเข้าไปถึงที่ดิน ครับ ก็ได้มาถึงที่ดินของเราแล้วนะครับผม ก็คือที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ เนื้อที่100ตารางวา ก็คือจากกำแพงนี้นะครับผม นี่ครับจากหลักแดงนี้ ก็จะมาถึงหลักนี้เลยนะครับ จะมีหมุดนะครับ หน้ากว้างของที่ดินนะครับ หน้ากว้าง12เมตรนะครับ ลึกก็ประมาณ38เมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะได้ความลึกหน่อยนะครับผม และอีกด้านข้างหนึ่งก็จะได้กำแพงแล้วนะครับ มีกำแพงแล้ว ด้านหลังนะครับก็จะเป็นบ่อนิดนึงนะครับผม จะมีบ่อนิดนึงนะครับ ด้านหลังก็จะสุดแนวต้นไม้นะครับผม บรรยากาศตอนเย็นนี้ เย็นสบายนะครับผมมีเพื่อนบ้านแล้ว ด้านข้างนี้ก็จะมีบ้านนะครับ ท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามเลยนะครับ มีแปลงเดียวนะครับผมเหลือแปลงเดียว100ตารางวานะครับ ในซอยนี้นะครับ ขายอยู่ 1,350,000 บาทนะครับ พร้อมออกค่าโอนค่าภาษีให้ นี่ครับผมชมบรรยากาศรอบข้างนะครับผม บรรยากาศตอนเย็นนี้เย็นสบายนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ไม่มีโรงงานใกล้เคียงนะครับ ไม่แออัดนะครับผมเป็นส่วนตัวนะครับ และก็มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปี่ยวนะครับผม วันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมทอมมี่ก็ขอกราบสวัสดีครับผม